สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่Kanokwan712 Channel ช่วงที่จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวชมบรรยากาศและสถานที่ต่างๆในเยอรมนีที่เพื่อนๆเคยไปมาแล้วหรือยังไม่เคยไปเราจะพาเพื่อนๆไปกันค่ะ หลังจากที่เราพาเพื่อนๆไปเดิน ออกกำลังกายหาเห็ดกันนะคะ เราก็เลย จะพาเพื่อนๆมาอีกที่ที่หนึ่งค่ะ คือจะเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ เพราะว่ากลัวเพื่อนๆเบื่อกันนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ อยู่เป็นกำลังใจให้เราไปนานๆนะคะ รักน้อยๆแต่รักนานๆนะคะ ให้ใจไปแล้ว ไม่คืนนะคะ โอเคค่ะ บ่นมานานแล้ว เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดิน รอบๆ แล้วก็ชม สวน ป่าองุ่นกันนะคะ ป่าองุ่นที่นี่จะอยู่ใกล้กับ สวน ทุ่งอัลมอนด์ ทุ่ง อัลมอนด์นะคะ ที่เราเคยพาเพื่อนๆมาชมช่วงที่ ฤดูใบไม้ ผลิใหม่ๆอะค่ะ ที่ เป็นต้นอัลมอนด์ต้นเชอร์รี่ออกเต็มเลยนะคะ แล้ว ตอนนี้ก็ เข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ มาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างค่ะ โอเคค่ะ เชิญชมเลยค่ะ ขออภัยที่เสียงดังนะคะ เพราะว่า เรา ถ่ายอยู่ข้างถนนนะคะ แล้วตรงที่เราเดินนี่ก็คือเป็น ถนนสำหรับคนเดิน แล้วก็สำหรับจักรยานนะคะ ด้านหน้านี่จะเป็นส่วนของต้นองุ่นที่ปลูกใหม่นะคะ ส่วนด้านหลังที่ ค่อนข้างทึบๆด้านหลังนู้นนะคะ จะเป็น ต้นองุ่นที่ปลูกนานแล้วนะคะ ด้านหน้าจะสังเกตว่ามี ดอกไม้หลายๆชนิดนะคะ เขาจะ ทำแบบนี้ เกือบทุกพื้นที่นะคะ เพราะว่าช่วยในการ ผสมเกสรตอนเวลาที่ต้นองุ่นออกดอกใหม่ๆนะคะ เพื่อให้ผึ้งและแมลง มาผสมเกสรด้วยค่ะ แล้วผึ้งก็จะได้ น้ำหวานไปด้วยนะคะ บางที่ก็จะมี รังไม้หรือบ้านของผึ้งนะคะ ที่วางอยู่ ตรงกลางนะคะ แต่ว่าตรงส่วนตรงจุดนี้ไม่มีนะคะ ส่วนตรงในส่วนของภูเขาด้านโน้นนะคะ เป็น ชลอสนะคะ หรือว่าปราสาทนะคะ แต่ว่าปีนี้ไม่ได้มีโอกาสพาเพื่อนๆไปชมนะคะ เพราะว่า ตรงจุดนี้เขาสร้างถนนแล้วก็ ปรับปรุง ทุกส่วนเลยอะค่ะ แล้วก็ เขาปิดถนนมาตั้งแต่ช่วงเดือนมีนานะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จเลยนะคะ โอเคค่ะ ด้านนี้นะคะ ด้านขวามือนี้เป็น ตรงที่เห็นไกลๆนู้น เป็น ปราสาทฮัมบักเชอร์นะคะ ที่เราเคย พาเพื่อนๆไปชมครั้งก่อนหน้านี้ ไม่นานมาแล้วนะคะ จะตั้งอยู่บนที่สูงนะคะ แล้วก็สามารถ มองเห็นได้ไกลนะคะ แล้วก็ วิวสวยมากๆเลยค่ะข้างบนนะคะ โอเคค่ะ เดินชมไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ต้นองุ่น เริ่มจะสลัดใบทิ้งแล้วนะคะ เพื่อให้ปรับตัวให้เข้าสู่หน้าหนาวนะคะ แล้วก็ ช่วงนี้จะสวยมากๆเลยค่ะ เพราะว่าต้นองุ่นจะเปลี่ยน มีหลายๆสีนะคะ แล้วก็ ส่วนผลองุ่นเองก็คือ เขาเก็บไปแล้วนะคะ ก็เลยจะเหลือเป็นบางลูกบางต้นนะคะ ที่ เขาเก็บไม่ได้นะคะ ก็จะเหลือไว้ให้นกให้แมลงต่างๆได้กินนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากค่ะ ที่รับชมรับฟัง ใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้นะคะ ขอบคุณค่ะ บาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ